สวัสดีค่ะทุกคนกัปตันพิมพ์นะคะคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำการเรียนภาษาเกาหลีนะคะสำหรับคนที่สนใจเริ่มสนใจในภาษาเกาหลี แล้วก็อยากเริ่มเรียนภาษาเกาหลี สนใจในวัฒนธรรมเกาหลีนะคะว่าเป็นยังไงเนาะว่าพิมพ์เนี่ยมีวิธียังไง แล้วก็แหล่งสื่อฟรีในออนไลน์ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีที่ไหนที่เราสามารถเรียนภาษาเกาหลีได้ แล้วก็ YouTube Channel นะคะที่สอนภาษาเกาหลี แล้วก็แนะนำเรื่องเกาหลีเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็นำเสนอให้ฟังนะคะทุกคน โอเคสำหรับวิธีง่ายๆเลยนะคะทุกคนแบบง่ายมากๆเลยนะเราใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ค่ะ เราก็ search ลงไปเลยค่ะทุกคนว่าวิธีการเรียนภาษาเกาหลีภาษาเกาหลีสอนภาษาเกาหลีอะไรเงี้ยมันก็จะเจอหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น Google YouTube IG Twitter แอปเรียนภาษาต่างๆนะก็สามารถสอนเราได้แล้วก็เป็นสื่อฟรีซะส่วนใหญ่ด้วยนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าลักษณะของภาษาที่เราต้องการจะเรียนเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะคะตัวอักษรตัวสะกดเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ search เข้าไปนะคะแล้วก็เข้าไปจำเลยว่าเนี่ยมันมีกี่ตัวแล้วตัวอักษรเป็นยังไงอ่านยังไงเนาะ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนๆภาษาเกาหลีเนี่ยอ่านง่ายแล้วก็มีตัวน้อยนะคะเราก็สามารถจำได้ภายใน 1-2 อาทิตย์ได้เลยถ้าเราแบบตั้งใจมากๆเลยเนาะก็เพราะว่าภาษาเกาหลีเนี่ยสามารถมีลักษณะโครงสร้างนะคะโครงสร้างของรูปนะแบบว่าโครงสร้างของตัวอักษรน่ะคล้ายกับตัวอักษรไทยเช่นคียอกก็กอไก่เนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็ นีอึน นีอึนก็นอหนูอะไรอย่างงี้นะทุกคนก็สามารถเข้าไป search แล้วก็จำได้เลยนะคะบอกเลยว่าถ้าเราตั้งใจมากๆเนี่ยแป๊บเดียวเราอ่านออกหมดแน่นอนแต่ว่าถ้าอ่านถูกต้องไหมเนี่ยก็เรียนลึกลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างพิมพ์นะคะตอนที่ม.3 กำลังจะเข้าม.4 เนี่ยม.4 จะเลือกเรียนศิลปภาษาระหว่างรอที่จะเข้าไปเรียนม.4 เนี่ยก็ซื้อหนังสือแบบตัวอักษรมานั่งคัดนะคะ20 บาทเองใน B2S เนี่ยมานั่งจดนั่งคัดนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างเพราะว่าเราจะได้แบบมีพื้นฐานก่อนเข้าไปเรียนในชั้นม.4 นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพิมพ์ก็เข้าไปดูใน YouTube เลยแล้วก็ search แบบสอนภาษาเกาหลีภาษาเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปดูเลยใช้สื่อฟรีให้เป็นประโยชน์นะทุกคนก็มีคนแจกคนสอนเยอะมากมายเลยนะคะแล้วก็เข้าไปนั่งดูแล้วเข้าไปเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็ศึกษาดูคำศัพท์วิธีการอ่านอะไรเงี้ยถ้าสำหรับคนที่จะเอาไปสอบ TOPIK pat อะไรเงี้ยก็แบบมีคนแจกข้อสอบเยอะมากๆแล้วก็มีติวฟรีด้วยในเน็ตเนาะไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์มไหนก็ลอง search ดูก็เจอเลยนะคะก็ search แบบเกาหลีภาษาเกาหลีอะไรเงี้ย โอเคค่ะมาถึงช่วงที่เราจะแนะนำ channel YouTube นะคะที่ทุกคนสามารถไปตามดูได้ที่เขานำเสนอเกี่ยวกับภาษาเกาหลีแล้วก็พวกไลฟ์สไตล์เกาหลีวัฒนธรรมเกาหลีเนาะอย่างแรกเลยพิมพ์แบ่งเป็น2ประเภทนะประเภทที่1เป็นที่แบบว่าจะสอนภาษาเกาหลีเรานะคะ channel แรกก็เป็น channel ของพี่เข็มโคเรียนะคะ channel ที่2ก็คือภาษาเกาหลีน่ารู้ channel ที่3คือแอนนาโคเรียนะคะจริงๆก็มีอยู่เยอะมากๆแต่ประมาณนี้ที่พิมพ์ดูอยู่บ่อยๆนะคะก็เอามาบอกทุกคนกัน ส่วนประเภทที่2ก็คือให้เราแบบว่าเป็น vlog อะไรเงี้ยเป็นการแต่งหน้าสไตล์เกาหลีการไปอยู่ที่เกาหลีหรือว่าไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับเกาหลีแล้วก็อาจจะมีแทรกๆแบบว่าเป็นแบบภาษาเกาหลีมาให้เรารู้ด้วยเนาะก็มีพี่ Jay's Baby Food นะคะอันนี้ก็ มีการติ่งเข้ามาด้วยเนาะHigh Prayer นะคะใน YouTube ช่อง Bestie Story นะคะก็ช่องพี่ Baby Jingo นะคะ แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่แบบว่าชื่อว่านิสิตเกาหลีนะคะก็เป็นนิสิตเกาหลีมาเรียนภาษาไทยที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยพิมรู้สึกว่า เป็นแบบเป็น channel ที่แบบว่า ให้ inspire เราในการเรียนภาษามากว่าแบบคนเกาหลียังเรียนภาษาเราได้เลยเราก็ต้องเรียนภาษาเกาหลีได้เหมือนกันนะคะก็เป็น inspire ที่ดีนะคะ ส่วน Twitter กับ Facebook เนี่ยที่เป็นแฟนเพจที่พิมพ์ติดตามอยู่นะคะก็จะมี ชื่อว่าเก่งโคเรียนะคะแล้วก็ไดโนเสาร์เกาหลีนั่นเองนะคะที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ ส่วน IG เนี่ย Instagram เนี่ยก็จะเป็นพวก Studygram นะคะที่พิมพ์ติดตาม Studygram หรือคนที่สนใจในภาษาเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีมาแจกคำศัพท์แจกข้อสอบแจกทริคอะไรเงี้ยใน Instagram ให้เราได้ร่วมเข้าร่วมกิจกรรมเยอะมากๆพิมก็ไปเข้าร่วมแล้วก็ได้คำศัพท์มาแล้วก็ได้แบบข้อมูลเกี่ยวกับภาษาเกาหลีมาด้วยนะคะจากตรงนั้นนะทุกคนก็ search ได้เลยว่าแบบว่า แบบแจกภาษาเกาหลีหรือว่าภาษาเกาหลีอะไรเงี้ย search ใน #Instagram น่าจะมีคน แจกไว้เยอะมากๆ นอกจาก YouTube นะคะเราก็ใช้สื่อบันเทิงให้เป็นประโยชน์แบบเช่นแบบว่าหนังหรือซีรีส์เกาหลีเนาะที่แบบว่าดูกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะทุกคนเราก็ใช้ให้มันให้เป็นประโยชน์นะคะศึกษาภาษาเกาหลีจากตรงนั้นถ้ามันมีซับขึ้นมาก็ลองอ่านซับไปเรื่อยๆดูหรือว่าลองฝึกคำพูด conversation ทั่วไปที่เกิดขึ้นในเกาหลีแบบในซีรีส์เกาหลีเนาะที่เขาพูดกันบางคนที่ไม่รู้ภาษาเกาหลีเลยแต่ดูซีรีส์เกาหลีก็สามารถรู้คำศัพท์หรือรู้คำพูดจากภาษาเกาหลีเอามาพูดได้เลยนะเช่นแน่นอนทุกคนรู้แบบชินจ๊ะอะไรเงี้ยแบบจริงเหรออะไรเงี้ยทุกคนจะรู้จากซีรีส์เกาหลีเลยแบบออโต้เคแบบทำยังไงดีอะไรเงี้ยทุกคนก็จะรู้จากมันหรือไม่ก็เป็นแบบว่าไชจ้าไชจ้าก็คือแบบว่าฝันดีนะอะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถรู้จากซีรีส์เกาหลีหนังเกาหลีได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น พวก MV เพลงนะคะหรือว่า stage เพลงที่ idol ไปเต้นเนี่ยมันก็จะมีซับขึ้นมาเล็กๆใช่ไหมเราก็ลองฝึกอ่านดูจากเนื้อเพลงที่เราชอบอย่างเงี้ยเราก็สามารถเรียนรู้ภาษาเกาหลีไปในตัวได้แถมได้ดู idol อีกต่างหากแล้วก็ฟังเพลงด้วยนะคะอีกหนึ่งทริคที่พิมอยากจะแนะนำนะคะเวลาเราเรียนภาษาเกาหลีหรือเราจดคำศัพท์เนี่ยลองเขียนคำอ่านออกมาค่ะลองศึกษาวิธีการอ่านที่ถูกต้องแล้วก็เขียนคำอ่านเป็นภาษาไทยออกมาเลยมันจะทำให้เราแบบว่าฝึกง่ายขึ้นแล้วก็เข้าใจมันมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นคลิปสั้นๆที่แนะนำการเรียนภาษาเกาหลีสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเนาะก็เราก็ใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์นะคะทุกคนการเรียนภาษาเนี่ยก็สนุกเวลาเรารู้แล้วเนี่ยแล้วเราอ่านออกเนี่ยเราจะภูมิใจในตัวเองแล้วก็ดีใจมากๆแล้วอยากจะเรียนต่อไปนะคะก็ขอให้ทุกคนก็แบบพยายามแล้วก็หา inspiration หา inspire ที่ทำให้เราแบบอยากเรียนหรือว่าอยากทำต่อให้ได้นะคะก็ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ถามคำถามได้เลยเดี๋ยวพิมจะมาตอบทุกคนเองนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย